ถ่ายครับ
เอายัง เอายัง
ครับผม
โอเคจุ่มเลยนะ
ขอสัมภาษณ์ด้วยครับว่าใครเป็นคนเริ่มนะครับ
อันนี้นะครับหนุ่ยสั่งให้ทาเลยนะครับหนุ่ยบอกจุ่มได้เลย จะลองทดสอบพื้นด้านนู้นนะครับคำสั่งหนุ่ย
โกสิน ผมพูดเล่นนะครับ ตรงนี้ครับกำลังว่างเปล่านะครับ
นะครับกำลังว่างเปล่าครับจุ่ม
ผมพูดเล่นแต่โกสินเป็นคนลงมือนะครับ ดูหลักฐานในการกระทำนี่ครับโกสินครับ
เลยครับ จุ่มเลยจุ่มเลย
นะครับ โกสินนะครับ <laughs> โกสินเป็นคนเปิดครับ
นั่นแหละครับ นั่นแหละครับสวยงามครับสวยงามสวยงาม
ประธานพิธีเปิดคือโกสินครับ หลักฐาน
หนุ่ยสั่งนะครับ
ยิ้มด้วยยิ้มด้วยโกสินหันมายิ้มด้วย
นี่หนุ่ยสั่งนะ
โดนจะได้โดนด้วยกัน
เฮ้ยสวยอ่ะ
โดนได้โดนด้วยกันนะครับ
อย่า ให้มันเลยเส้นนะ
โอเคครับ ได้มีหลักฐานแล้วครับ
หนุ่ยสั่งนะครับวันนี้หนุ่ยสั่ง
หน่วยไม่ได้สั่งครับ
หนุ่ยบอกไม่เป็นไรพี่น้ำเงินเยอะหนุ่ยบอกทำไปเลยเสือซื้อใหม่
ไม่ได้
หนุ่ยบอก
แต่ไม่รู้ว่ามีคนทำคนเดียวนะครับ จากหลักฐานนะครับ ผมสองคนเดินเล่นกันนะครับ โอเคครับ
ครับผม